ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการรับเอเลี่ยนเจ็ดสีเจ็ดตัวกันเลยนะครับ มาแบบจุกๆครับ ซึ่งตัวร่างกายเอเลี่ยนเนี่ยเราสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเอเลี่ยนตัวแรกจะเป็น doobagorp the alien นะครับเอเลี่ยนสีเหลืองไปเลย ตัวที่สองจะเป็น goosbork the alien นะครับนี่ get now get now ตัวที่สามครับกับเอเลี่ยนม่วงครับ rigoberto the alien นะครับตัวต่อไปครับเอเลี่ยนสีชมพูครับ darwin the alien และนี่ครับกับเจ้าเอเลี่ยนแดงครับ gerald the alien นะครับต่อไปเอเลี่ยนน้ำเงินนะครับ googorp the alien และตัวสุดท้ายที่เราจะมารับในคลิปนี้นะครับกับ Barry the alien เอเลี่ยนตัวสีเขียวนะฮะ เวลาเราสวมใส่เจ้าเอเลี่ยนจะเปลี่ยนร่างกายของเราเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหตัวเขียวอี วิธีการค้นหาเอเลี่ยนเจ็ดสีพวกนี้นะครับสามารถเข้าไปที่ Marketplace ได้เลย และในช่อง search ให้เราพิมพ์ชื่อเอเลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าเอเลี่ยนออกมาให้เรากดรับกันนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะแนบเอเลี่ยนทั้งเจ็ดตัวไปให้เลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่น Roblox นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ